ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับใน Mister Alone Channel นะฮะ ก็ สวัสดีอีกครั้งนะฮะ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสาม นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะพานะฮะผมไป เดินเล่นนะฮะ จริงๆในในดันกันเช่นเคย แต่ว่าเดี๋ยววันนี้คือจะพาไป ลงดันกัน คือช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงของ ของเอ่อกิจกรรมด้วยนะครับ ก็คือกิจกรรมเลเวลที่ว่าเราเนี่ยสามารถผูกตัวละครนะฮะใน พี ซี และใน mobile นะครับผมให้ได้เลเวลตามที่กำหนดแล้วก็จะได้ของนะฮะทั้งใน พี ซี และใน mobile เลยนะฮะช่วงนี้ก็ ผมก็มีผูกไว้บ้างแล้วนะฮะก็จะมีหลายๆคนที่ผูกนะฮะก็มีคนที่มานะฮะผมให้เกาะกงนะวันนี้เดี๋ยวผมก็จะพาไป ลงนะฮะลงแจเขียวกันโอเคเดี๋ยวผมไปเตรียมตัวก่อนเนาะ อ่านี่ฮะเดี๋ยวผมมาเตรียมความพร้อมกันก่อน ก็เกาะกงนะฮะก็โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าจะมาเกาะใช่ไหมครับก็เลเวลหนึ่งร้อยสามสิบขึ้นไปนะฮะเกาะสองรอบก็จะได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการทำกิจกรรมนะครับผมเดี๋ยวพาไปเริ่มกันเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นอ่าเป็นลูกค้านะครับที่มาเกาะกับผมเนาะก็ลงไปรอบแรกเนาะตั้งแต่หนึ่งร้อยสามสิบก็จะได้มาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็ลงอีกรอบก็คือรอบนี้นั่นเองนะฮะก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเลยก็สามารถเกาะแค่สองรอบเนาะก็ได้เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะฮะจะรับไอเทมได้เลยไม่ว่าจะเป็น หิน Extreme นะฮะหรือว่ากล่องสุ่มกันแตกนะฮะนั่นเองเดี๋ยวเรามา ชมในใจเขียวกันเลยนะครับผม ก็อาจจะเคยแบบพาลงไปแล้วนะฮะวันนี้ก็พามาลงอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับเบดเดอร์นะฮะก็ มา ดูกันนะฮะเทคนิคบางอย่างเทคนิคใหม่ๆนะฮะหรือว่ามีอะไรที่ ผมอาจจะตกหล่นไปก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะฮะผมทำการบันทึกในในโทรศัพท์เนาะเพราะปกติผมจะทำในในแท็บเล็ตก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่าหน้าจอค่อนข้างเล็กลงมาเยอะเลยแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะพยายามแบบทำให้ดีที่สุดนะฮะเว็บแรกจบกันไปนะครับ เตรียม buff นะครับผมเตรียมยามาให้พร้อมหลักๆเลยก็ buff อาชีพต่างๆเนาะยา จี เอ็ม เอยยาเพิ่มค่าความสามารถในการโจมตีใครที่ลงไหวของถึงอยู่แล้วก็สบายไปใครที่ยังลงไม่ไหวก็เตรียมยา เพิ่มค่าความโจมตีหรือว่าการป้องกันเนี่ยเข้ามานะครับผมให้เยอะๆอย่างผมเนี่ยก็ หลักๆเลยผมจะเน้นยาขวดนี้ฮะจะเป็นยาขวดสีม่วงนะฮะ Heroic Holy Water เพราะว่าจะได้ทั้งค่าโจมตีป้องกันเลยแล้วก็ได้ skill amp ด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เว็บที่สองนะครับ ก็ช่วงนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆ มากๆเลยนะครับผมก็มาเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะของกิจกรรมที่เอ่อ Step Up Challenge ที่ว่าให้เก็บเลเวลนะฮะทั้งใน พี ซี และใน Mobile เนาะใครเล่น พี ซี อยู่แล้วนะครับผมก็มาหาแบบจับคู่คนที่เล่น Mobile นะครับผมได้เลย ใครที่เล่น Mobile ก็หาจับคู่คนที่เล่น พี ซี นะฮะหรือว่าใครที่ มี ไอ ดี ใน Mobile อยู่แล้วก็มีคนรับจ้างเวลใน พี ซี อะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะครับผมก็ลองติดต่อดูฮะในกลุ่มในอะไรก็มีค่อนข้างเยอะเนาะ เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะฮะหลายๆคนก็ได้ตี Extreme Upgrade กันนะฮะใน patch นี้ก็ได้ดีกันบ้างนะครับก็เจ๊งกันบ้างก็ตามประสาเนาะผมก็ มีทั้งดีทั้งเจ๊งเนาะในการตีของครั้งนี้ อ่าเรามาดูกันในเกมต่อนะครับผมมี wave ที่สามละ โอเค wave แรกๆก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับแล้วก็คนที่มาดูดเนี่ยคือบางคนเข้ามาแล้วก็จะแบบแปลกใจว่าทำไมผมเข้ามาดูดแล้วทำไมเวลยังไม่อัพเลยหรือว่าเวลได้น้อยอะไรอย่างนี้ก็คือ wave แรกๆเนี่ย monster มันยังเวลน้อยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตีเนี่ยคือมันก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างน้อยก็แนะนำว่าให้ดูดไปจนถึงประมาณ wave หกหรือ wave เจ็ดนะครับเป็นต้นไปมอนมันจะเริ่มแบบเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นแล้วแล้วก็ทีเนี้ยคนดูดก็จะเริ่มได้เลเวลอะครับที่พุ่งเลยทีเดียว เดี๋ยวมาดูกันที่ wave อ่า wave บอสนะฮะเป็นบอสตัวแรกนั่นเองเป็นบอสเอ่อ ไลคานัสบอสของดันหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เหมือนบอสของแจเขียวเนี่ยคือมันเป็นบอสตัวเดียวกันกับดันข้างนอกเนาะแต่ว่าเหมือนเอ่อบอสในแจเขียวเนี่ยคือมันจะไม่ได้แบบโหดเท่าบอสในดันความรู้สึกผมนะ ความรู้สึกผมที่ลองลงมา โอเคเดี๋ยวเรามาเต้นรอนะฮะ wave ต่อไปกัน เตรียมยานะครับผมไว้ให้พร้อมยาเกตยาเอ่อยาโจมตียาป้องกันก็เอาให้สุดไปเลยนะฮะ ในการลงก็ลองคำนวณดูนะครับว่าการลงแต่ละครั้งเนี่ยคือเราลงมาแล้วเนี่ยคือมันคุ้มทุนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็แนะนำนะครับเป็น อะไรที่ฟาร์มแล้วก็ขายได้เรื่อยๆเนาะหินม่วงหิน Chaos Core เนี่ย อ่ะ wave ที่สี่ผมไปเปิดตรงนี้ก่อนปุ๊บโอเคใกล้ อ่าแล้วก็อีกอันนึงนะฮะที่ช่วยเพิ่มค่าความสามารถของตัวละครเราได้นะฮะก็ ดีมากๆเหมือนกันนะฮะก็คือว่ามาที่ Setting แล้วก็ Platinum Buff ตรงเนี้ยคือสำหรับคนที่ อ่าเติมพรีเมียมนะฮะก็คือ Platinum Platinum Buff เนี่ยหรือว่า Premium Wing นะฮะเท่านั้นก็ต้องซื้อก่อนถ้าใครไม่มีก็แนะนำว่าควรมีนะครับเพราะว่าถ้าอ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้ก่อน โอเค ก็นี่ฮะใน Item Shop เนี่ยที่เป็นอ่า Special เนี่ยมันจะมีเป็น Premium ใช่ไหมครับเนี่ยจะเป็น Blessing Breed อ่า Blessing Breed นะฮะ Platinum Wing ก็คือว่าถ้าใครซื้อเนี่ยเราสามารถมาอัปเกรดในเรื่องของตัว buff ได้นะครับผมก็คือสามารถมากดไปเลือกระดับแล้วก็เลือกเป็น Unique เนี่ยได้เลยนี่ฮะมันก็จะได้ค่าความสามารถที่เพิ่มขึ้นมาจากเดิมค่อนข้างเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็น เอช พี อ่า Critical Damage Damage Reduction อะไรอย่างนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คนที่เติม Platinum แล้วเนี่ยพอเรามากดตัว Unique Buff อ่า Unique Buff เนี่ยคือมันจะใช้แค่ สิบ เพชรเองนะฮะต่อวันถือว่าแบบใช้เพชรน้อยมากๆ แต่ค่าความสามารถที่ได้เนี่ยคือไม่น้อยเลย ทำให้ลงดันอะไรเงี้ยได้สบายแบบขึ้นเยอะมากนะฮะ โอเคเรามาถึง wave ที่ห้านะฮะ wave ที่ห้านี้ก็ต้องพยายามลากหน่อยเนาะเพราะว่ามันก็จะเป็น wave ของอ่าตัวออกจะมีทั้งตีใกล้แล้วก็ตีไกลก็พยายามให้มันแบบเป็นกระจุกกันนะฮะให้ได้มากที่สุด อันนี้ผมน่าจะเคลียร์ไม่ทันเดี๋ยวผมต่อออร่าไปอีกออร่าหนึ่ง Blader ระยะการโจมตีค่อนข้างแคบนะฮะ Battle Mode สาม เพราะฉะนั้นก็ต้องลากให้มาแบบเป็นกระจุกจริงๆนะฮะ นี่ผมก็ค่อยๆตีไปเนาะ แบทสามของ Blader ตีค่อนข้างแคบนะฮะก็ต้องแลกมาเนาะเพราะว่า Blader เนี่ย Battle Mode สองที่แปลงร่างเป็นกรงเล็บเนี่ย จะสามารถทำ damage ของ monster ตัวเดียวเนี่ยได้ค่อนข้างไว ก็ได้อย่างเสียอย่างครับ wave ที่ห้าก็จบไปนะฮะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ wave ที่หกเดี๋ยวรออ่ามอนเกิดสักครู่นะฮะอีกสิบวิ อ่า wave ที่หกนะฮะมาแล้ว wave ที่หกนะฮะสำหรับการลงโดยใช้ชีพ Blader เนี่ยผมก็จะใช้เทคนิคอ่าคล้ายๆกับการลงโดยใช้ บี แอล เลยนี่ฮะ มายืนฝั่งตรงข้ามแล้วก็แปลงร่างนะฮะล็อกหัวเป้าหมายตัวตรงกลางไว้ตัวเอ่อเควินเนี่ยเดินไปสวนทางตีหนึ่งครั้ง เดินย้อนกลับมานะครับอ่าอาจจะเดินให้ไกลนิดนึงให้มอนมันกระจุกกันเพราะว่า Blader มันระยะการโจมตีสั้นกว่า เอฟ บี อ่ะแคบกว่า เอฟ บี นะฮะเนี่ยมันก็จะกระจุกกันได้แบบมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ค่อยๆตี พยายามตีมอนที่เอ่อมันอยู่ข้างหลังเราก่อนนะครับเราจะได้แบบค่อยๆไล่ขึ้นไปข้างบนข้างหน้าครับโอเค เนี่ยผมก็ตีนะเคลียร์ไปอ่านี่เห็นไหมพอผมเคลียร์ข้างหลังหมดเนี่ยผมก็ค่อยๆขยับไปตีข้างหน้าเนี่ยมันก็จะสามารถอ่ากวาดได้นะครับผมได้รวดเร็วเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปเก็บทีละตัว wave ที่หกก็จบกันไปนะฮะเดี๋ยวรอ รอเจอบอสตัวที่สองนะฮะก็จะเป็นบอสไทแลนด์นะครับนั่นเองเดี๋ยวบอสไทแลนด์ผมแปลงร่างกรงเล็บเลย อ่า wave บอสไทแลนด์ก็กดยาเลยนะครับยานี้มันอยู่ได้สิบห้านาทีเพราะว่าระยะเวลาในการกดเนี่ยมันจะพอดีเลย เจอบอส Tyrant อันนี้ผมเลือกกดเป็น buff คิด้วยเนาะแล้วก็กดเป็น add damage ไปก่อน อ่าไม่ใช่ฮะเป็น buff amp ไปก่อน เนี่ยเพราะว่า Blader เนี่ยคือมันมีสอง buff เนี่ยมันจะมีเป็น buff ที่เป็น add damage ใช่ไหมครับแล้วก็ buff อีก buff หนึ่งเนี่ยจะเป็น intense blade จะเป็น buff เพิ่ม amp แล้วก็เพิ่มค่า attack สังเกตว่า buff intense blade เนี่ยมันจะระยะเวลาเนี่ยอยู่ถึง สามสิบ วินาทีเลยแต่ add damage เนี่ยจะอยู่แค่สิบ ห้า วินาทีนะฮะเพราะฉะนั้นคือการที่เรา buff อ่า buff amp ก่อนเนี่ยมันจะทำให้ระยะเวลาที่มันอยู่นานกว่าแล้วเราค่อยมา buff add damage เนี่ยเสริมได้นะครับ ลดป้องกันไปด้วย อ่าตรงนี้ถ้าเกิดใครตีเนี่ยถ้าเกิดใครที่ลงมาแล้วก็เล่นอาชีพอย่างเช่น Blader นะฮะหรืออาชีพอื่นๆก็ดีเนี่ยผมแนะนำว่า ให้ปิด auto ตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่า มันจะทำให้พอตีเสร็จเนี่ยแล้วมันจะไม่ลั่นไปตีกล่อง อ่าโอเคก็วันนี้ตายกันไปแล้วนะครับ สำหรับ Blader ก็จริงๆที่เคยแนะนำไปแล้วนะครับผมก็มาแนะนำกันอีกครั้งเนาะก็ตีบอส Tyrant นะฮะหลัง wave ที่หกจบเนี่ยปุ๊บมันจะมีกล่องใช่ไหมครับก็พยายาม เดินนะฮะเดินมาแล้วก็ให้อยู่ในระยะแบบประมาณนี้ฮะดูระยะให้แบบว่าขนานกันนะฮะบันไดแล้วก็กดกล่องแล้วก็แทงเข่านะฮะ force kick เข้าไปเลยที่สำคัญเลยอยู่กับที่เลยนะครับ อยู่กับที่เลยแล้วก็ อ่าแปลงร่างนะฮะแปลงร่างรอเลยก็ได้นะฮะเป็น Battle Mode สาม อ่าแล้วก็ล็อกหัวเจ้าตัวตรงกลางนี้ไว้แล้วก็ใช้ท่า B นะฮะตีอย่างเดียวเลยของ Blader เนี่ย ท่า B ก็คือตรงนี้นะฮะ เนี่ยมันจะตีแล้วมันจะกระจายนะฮะโดนหมดทุกตัวเลยแต่จริงๆอันเนี้ยผมเซตไว้แล้วเหมือนกันเนี่ยเป็นช่องอ่า skill ช่องที่สองเนี่ยผมก็เปลี่ยนมาเป็นช่องที่สองเนี่ยมันก็จะตีกระจายนะฮะ damage ได้โดนแบบค่อนข้างครอบคลุมกว่า อ่าอันนี้เหมือนผมจะกดตีช้าไปหน่อย เลือดมันเลยลดไม่พร้อมกัน อ่านี่ก็ลากมานะเคลียร์ที่เหลือแต่ถ้าเกิดว่าอ่าเราแปลงร่างอย่างที่ผมบอกครับแล้วก็กดใช้เป็น skill B อ่ะคือมันจะตีแล้วก็ทำเวลาได้ไวกว่า แต่กี้ผมกดช้าไปเลือดตัวตรงกลางมันเลยลดไวกว่าตัวอื่นๆนะครับ อ่ะเต้นรอ wave เจ็ดกันไป ตอนนี้คนมาดูนะฮะก็หนึ่งร้อยห้าสิบสองแล้วนะครับ เป็นรอบที่สองเนาะรอบที่สองก็ตอนแรกมาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด จบประมาณ wave ที่สิบสี่ ก็จะ ก็จะพอดีเลยนะฮะก็คือว่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าพอดีเลย โอเคนี่ wave ที่แปดนะครับผมก็จะเป็น Buddy Ox อ่าพยายามลากนะให้เป็นวงกลม โอเคแล้วก็ตีทีเดียวเลย
ก็เห็นเธอมาคนเดียวอย่างนี้ต้องดูไม่ไกลไกลแค่อยากให้เธอมาชายที่ตรงนี้ที่ในใจไม่รู้จะพูด เห็นว่าเธอน่ารักดีขยับเข้ามาใกล้ๆแลกไลน์แลกไอจีมือจะหนักหรือเปล่าอยากให้เราช่วยจับไหมเวลาตัวเธอนั้นเศร้าอยากเอาไหลเราไปซบไหม ข้างในใจอะอยากถามจริงๆเธอโสดหรือเปล่าคบกันไหม
อ่าตีแล้วก็ขยับมาข้างหลังนะครับผมสักเล็กน้อยอันนี้แล้วก็ตีกันต่อ
ใช่ไหม เธอคงสักเธอสะกดใจทำให้ฉันหลงรักเธอเป็นยังไงเป็นกันแบบนี้ อยากให้เธอมาเป็น my baby ฉันจะเรียกเธอว่า my honey แล้วเธอมีแฟนหรือยัง มีใครเดินเคียง
โอเค แล้วก็ยาอีกขวดหนึ่งนะครับที่แนะนำเลยก็คือยานี้ครับอ่า Holy Water of Resistance นะครับช่วยกันล้มกัน knockback นะฮะต่างๆได้
ทำไมเธอน่ารักจัง เอาเป็นแบบนี้แล้วกัน
อ่ายาขวดนี้จะกดหรือไม่กดก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใคร แต่จริงๆผมแนะนำให้กดนะ เพราะว่าตั้งแต่ wave เก้าเป็นต้นไปเนี่ยมันจะมี monster ที่ตีแล้วก็ทำให้เราติดล้มนะครับผมได้ ถ้าเรากดเนี่ยมันก็จะทำให้โอกาสในการติดล้มของเราเนี่ยน้อยลง เพราะว่า wave เก้าเนี่ยมันจะมีตัวตรงกลางเนี่ยที่ชื่อว่าอ่าตัวสีสีม่วงๆเนี่ย คือมันตีแล้วก็อ่าเนี่ยมันจะขึ้นเป็น damage down ในลักษณะเนี่ยคือมันก็จะทำให้เราอะครับผมล้ม ซึ่งการกดยาก็จะช่วยได้ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะซื้อได้นะฮะใน shop ตรงนี้ ใน shop นี่เข้ามาที่ item shop นะฮะ convenience อ่า Holy Water นะฮะแล้วก็นี่ Holy Water of Resistance นะครับผมแค่เจ็ดสิบเพชรเท่านั้นเองได้มาถึงห้าสิบขวดเลย ส่วนค่ากันล้มอื่นๆก็ทำได้นะฮะทำยศอ่าทำคลาสนะฮะคลาสยี่สิบอ่าคลาสสิบเก้าขึ้นไปอะไรอย่างนี้ก็จะมีค่ากันล้มมาให้ อันนี้ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับ wave ที่เก้าเดี๋ยวเรามาเจอกับบอสตัว บอสตัวที่สามนะฮะนี่ boss battle ครั้งที่สาม อันนี้ก็ ใช้เป็นแปลงร่างกรงเล็บเลย ถ้าใครยังอ่ายังไม่เคยลงนะฮะหรือว่าเคยลงมาแล้วแล้วก็ยังไม่ผ่านอ่ะบอสเนี่ยคืออยากจะให้อ่ะครับผมลองลองลงแล้วก็ลองมาทำ damage ดูเพราะว่าจะได้รู้ว่าคืออ่า damage เราเนี่ยคืออ่าขาดเยอะหรือว่าขาดมากหรือว่าน้อยแค่ไหนครับผมถึงจะสามารถเคลียร์บอสอะไรอย่างนี้ได้ทันถ้า damage ขาดค่อนข้างเยอะก็อาจจะกดยาช่วยถึงสองขวดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยช่วยกด platinum อ่า platinum buff อย่างที่ผมบอกเลยมันก็ช่วยได้เนาะ อย่างอันเนี้ยที่ผมมาลงเนี่ยผมก็ ลอง test นะฮะทำ damage ก็ บอสสามสีเจอตัวแรกผมก็กดอัด buff ทุกอย่างเลยก็พยายามเคลียร์บอสตัวแรกเนี่ยให้มันตายให้ไวที่สุดเพราะว่า ถ้าเราเคลียร์มันตายไวใช่ไหมครับแล้วพอมันเกิดมาครบสามตัวเนี่ยเราก็จะโดน damage โดน damage อีกแค่สองตัวเท่านั้นเองก็พยายามแบบรีบๆปิดตัวแรกครับให้ไวมี buff อะไรมีก็กดให้หมดเลย เพราะว่าถ้าสู้แบบสามตัวพร้อมกันนี่คือแย่แน่ๆ อันนี้ก็ควรนะฮะควรไปเรื่อยๆ นี่อันนี้ผมกด buff อ่าผมกดยานะฮะยากันล้มอย่างที่ผมบอกเนี่ยช่วยได้เยอะเพราะว่าถ้าถ้าไม่มียากันล้มเนี่ยมามาตีกับบอสตัวเนี้ยจริงๆแล้วว่า เราก็จะล้มค่อนข้างบ่อยอ่านี่ล้มไปละครั้งหนึ่งพูดปุ๊บล้มเลยเห็นไหมฮะ ถ้าเราไม่กดยากันล้มเนี่ยเราจะล้มบ่อยกว่านี้อีก
มีวิธีให้เธอมาอยู่กับฉันในตอนนี้ เราต่างหายไปไกลจากกันก็ปล่อยให้เธอทำตามความฝัน
อ่าติด damage down อีกแล้ว กด buff มิดไปเลยดีกว่าได้แบบยืนตีอย่างสบายใจ
ใครไม่อยากจะตื่นขึ้นมาจากฝันมันทรมานกว่าฉันที่เคลิ้มว่าหลับไป
บอสตัวนี้จะตายแล้วอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กดยวนช่วยไปด้วยก็ได้นะครับจริงช่วยทำ damage
จริง นายมีอะไรอยากจะบอกเยอะเลยนะ แต่ว่า ช่างมันเถอะ
ตอนนี้คนมาดูดเวลหนึ่งร้อยห้าสิบสามแล้วนะฮะจบ wave ที่เก้าไปเดี๋ยวมาต่อกันที่ wave ที่สิบนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง สำหรับใครที่ลงแจเขียวนะฮะแล้วยังไม่ผ่าน wave บอสสามสีเนี่ยก็แนะนำนะฮะหลักๆเลยคือทำ damage นะครับผมให้ถึงเพราะว่า คือต่อให้เราทำตัวละครเราเนี่ยถึกแค่ไหนใช่ไหมครับแต่ถ้า damage เราไม่ถึงเนี่ยคือเวลามันก็ไม่ได้อยู่ดีครับผมเพราะว่ามันต้องเน้น damage เนาะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือ มันต้องทำเวลามาตั้งแต่ wave แรกๆเลยด้วยเวลาสะสมของอ่าเวลาที่เหลือของดันเนี่ยมันจะได้แบบเพียงพอในการสู้กับบอสแต่ละตัวอย่างด้วยอาชีพ Blader ของผมเองเนี่ยที่ผมลองนะฮะตอนนั้นก็ เอ่อลองใส่เป็นชุดเซตที่เป็นเอ่อ Shadow Titanium นะฮะก็ค่อนข้างแบบบางบางมากๆครับผมแต่ว่า Off Amp อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะมันก็รีด damage ของตัวละครเนี่ยได้ค่อนข้างสูงมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเอ่อ ตีได้อย่างรุนแรงนะฮะแล้วก็สามารถเคลียร์ในแต่ละ wave แล้วก็เคลียร์บอสเนี่ยผ่านมาได้ครับผมแม้ตัวจะบางไปหน่อยแต่คือในส่วนของตัวละครที่บางเนี่ยคือ เวลาเราสู้มอนเป็นกลุ่มเนี่ยใช่ไหมครับเราก็สามารถใส่เป็นหู Vampiric ใช่ไหมครับช่วยในเรื่องของการดูดดูดเลือดอะไรอย่างนี้ได้ก็ทำให้เราสามารถยืนมอนนะครับผมยังคงไหวอยู่แต่สิ่งสำคัญเลยคือ damage ที่ต้องเพียงพอ ในมุมมองของผมนะผิดพลาดประการใดก็แนะนำนะฮะชี้แนะกันได้ครับ โอเค wave ที่สิบแล้วนะโอเค wave ที่สิบก็ เคลียร์กันไปนะฮะเดี๋ยวเหลืออีกประมาณตัวสองตัวใกล้จบแล้วโอเค โอเค wave ที่สิบจบกันไปนะฮะเดี๋ยวไปต่อกันที่ wave ที่สิบเอ็ดกันต่อเลยนะครับ
ไม่เอาไม่คิดนะคะพยายามจะสวยมันก็สวยได้ตรงนี้ละไอ้เรื่องที่ไม่มาหัวใจคงยังแค่ตาแต่ก็ต้องทำท่าในหัวใจเอ้ย
Wave ที่ สิบเอ็ด โอเค เรามาต่อกันฮะ wave ที่ สิบเอ็ด Flesh Golem อ่านี่ก็ลากเหมือนเดิมเลยฮะ คือ wave wave ที่ แปด กับ wave ที่ สิบเอ็ดอะครับผม ตัวที่เป็นตัว Orc กับตัวที่เป็น Golem เนี่ย คือผมมองว่า สอง ตัวนี้ระยะการโจมตีเนี่ยมันใกล้เคียงกันเลย ก็คือเราสามารถที่จะลากวนให้มันแบบเป็นกระจุกกันได้ค่อนข้างแบบเยอะมากๆ เพราะว่าระยะการโจมตีเนี่ยสังเกตว่า เนี่ยเราลากมาได้แบบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แต่อย่าง wave เอ่อ wave ที่เก้าอะครับผม หรือว่า wave ที่ สิบสอง หรือว่า wave ที่จะกำลังจะไปถึงใน wave ข้างหน้าเนี่ย คือมอนมันจะมันจะเว้นระยะในการโจมตีอะครับเล็กน้อย ทำให้แบบเวลาเราลากแล้วเนี่ย คือบางทีเราคิดว่าเราลากจนมันแบบ อยู่เป็นกระจุกแล้ว แต่บางทีมันก็ยังไม่ใช่อะไรอย่างนี้ ก็ต้องดูดีๆครับ Flesh Golem เดี๋ยวขยับมาเล็กน้อย ระยะการโจมตีค่อนข้างแคบเนาะ จริงๆ ถ้าเกิดลากเนี่ย คือมันเว้นระยะห่างเล็กน้อย ถ้าเป็นอาชีพอื่นๆ อย่างเช่นแบบ Frost Blader อะไรเงี้ย มันก็สามารถที่จะตีแบบโดนได้ค่อนข้างแบบ กว้างกว่า เดี๋ยวผมขอดูระยะ ตรงนี้สักครู่หนึ่ง อ่านี่ระยะการโจมตีมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง แต่เหมือน Frost Blader ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะ สาม คือระยะมันจะกว้างกว่า แล้วก็ไกลกว่าอีกเล็กน้อยด้วย สำหรับสำหรับ wave ที่ สิบสอง อันนี้เดี๋ยวผมจะ ใช้ออร่าด้วยนะครับ ก็จะใช้ออร่าด้วย แล้วก็เดี๋ยวแปลงเป็นแบทสามนะฮะ ช่วยเร่ง damage นะฮะอีกเล็กน้อย สำหรับ wave ที่ สิบสอง ที่ผมลองเนี่ย คือพอลากให้มันมาเป็นกระจุกแล้วใช่ไหมครับ ก็พยายามตีแบบในมุมนึงเนี่ยไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ ให้แบบกระจุกตรงนั้นที่เราตีเนี่ยให้มัน ทำ damage จนแบบเลือดมันใกล้จะหมดก่อนแล้วเราค่อยเปลี่ยนมุมอีกครั้งหนึ่ง wave ที่ สิบสอง นี่ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะสำหรับอาชีพ Blader เองเนี่ยผมว่า บางครั้งก็เคลียร์หมด บางครั้งก็เหลือติดอยู่ประมาณแบบ สามสี่ ตัวอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวผมลากมาอีกสักหน่อย ปอ อ่านี่พอว่าพอเคลียร์ไปได้ค่อนข้างเยอะระดับหนึ่งแล้วก็ พยายามแบบขยับมาข้างหลังนะครับผมอีกเล็กน้อยหามุมให้มันเดินเข้ามาหาเรา เนี่ยสังเกตว่ามันจะมีเนี่ยตัวที่มันอยู่ไกลๆเนี่ยคือระยะการโจมตีมันจะค่อนข้างห่างเลยทีเดียวก็ต้องถอยหลังมานะครับอีกเล็กน้อย อ่าเนี่ยมันจะเหลือแบบประมาณนี้บางรอบบางรอบเคลียร์หมดบางรอบเหลือประมาณ สองถึงสาม ตัวนะฮะ wave นี้ อันนี้เป็นหัวที่ทำมาไว้เปลี่ยนนะฮะตอนกดออร่าเพราะว่าเหมือนบางครั้งเนี่ย damage เราไม่เพียงพออะไรเงี้ยคืออาชีพ Blader เองเนี่ยเราสามารถทำหัวที่เป็น off amp อะไรเงี้ยมาทำ damage ตอนที่เรากดออร่าได้ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับอย่างเช่นเนี่ยปุ๊บอ่ะผมแปลงร่างนะ กดหยวนช่วยสักหน่อยนะฮะ wave บอสไทแลนด์นี่เลขแดงสอง สามใช่ไหมแต่พอผมกดออร่าเนี่ยปุ๊บมันขึ้นไปเป็น สามหมื่น เลย มันจะได้ damage ของเอ่อหัว off amp ครับมาช่วยด้วย ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องมีนะฮะสำหรับอาชีพแบบพวก Blader เอยอาชีพอื่นๆนะฮะที่แบบ crit rate น้อยเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดเราใส่หัวที่เป็นแบบเพิ่ม crit rate กันอะไรเงี้ยมันจะทำให้ค่า amp อะครับผมหายไประดับหนึ่งเลยก็ทำหัวนะครับมาเผื่อเปลี่ยนตอนสลับอะไรอย่างนี้ช่วยเพิ่ม damage ได้ค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็ตีกับบอสเทมปัสนะฮะไปบอสก็เหลือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ บอสตัวนี้ก็เน้นหลักๆเลย damage นะฮะให้ถึงแล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือ ถ้าโดนบอสเอ่อ suppression หรือว่า silence เนี่ยก็อาจจะทำให้เราวูบได้เลยนะครับ เดี๋ยวกดปีกช่วยนะครั้งหนึ่ง ปุ๊บจะตายหรือเปล่านะโอเคทันเวลาเลยฮะ เกือบตายไปเหมือนกันเลือดเหลือติดอยู่ประมาณ สี่พัน นะฮะก่อนปั๊มเลือด เพราะว่าเคยมีบางครั้งเหมือนกันครับมันแบบ เลือดเรา แปดพัน แต่ว่าโดนบอส ยกดาบทีเดียวก็คือว่า <laughs> เรียบร้อยเลยนะฮะตาย อ่ะเคลียร์เสร็จเนี่ยก็สลับหัวกลับนะครับเพราะว่าถ้าใส่หัวนี้ต่อไปเนี่ย rate เราขาดแล้วก็เนี่ยสังเกตว่าแดงหายไปถึง ห้าพัน เลยทีเดียวค่อนข้างเยอะนะครับ มาต่อกันที่ wave ที่ สิบสี่ นะครับเออขออภัยครับ สิบสาม อ่า wave ที่ สิบสามเนี่ยผมก็เดินไปมุมนู้นเนาะ แล้วก็เดินกลับมาทางนี้ให้สังเกตนกที่ชื่อว่าอันเนี้ยมากาเนี่ยคือให้ครั้งแรกเนี่ยให้เราเดินไปในทิศทางที่สวนกับมันก่อนแล้วก็เดินกลับมาเนี่ยมันจะเป็นการลากมอนเนี่ยให้มากระจุกกระจุกกันได้เยอะมากๆอ่านี่สังเกตว่า เนี่ยมันเดินมากระจุกแล้วก็เราตีเนี่ยคือได้สบายเลย อ่าแล้วก็ค่อยๆตีไปนะครับตรงนี้ มันอาจจะมีตัวที่แบบว่ามาไม่หมดอ่ะอยู่ไกลบ้างตัวถึงสองตัวอะไรเงี้ยเราก็พยายามแบบ ไม่ต้องสนใจเคลียร์ตัวที่มันแบบเป็นกระจุกก่อน หรือถ้าสามารถลากมาในครั้งเดียวให้มันเป็นกระจุกเลยเนี่ยก็ยิ่งดีนะครับแต่ว่า wave เนี่ยคือมันมีมอนที่ว่าตีไกลเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะก็เคลียร์ที่มันเป็นกระจุกให้ได้มากที่สุดก่อนก็จะดีกว่า อ่า นี่พอมันเริ่มตายปุ๊บเราก็ขยับมานะฮะอีกเล็กน้อย อ่า นี่มอนที่อยู่ไกลๆเห็นไหมมันก็จะเริ่มแบบเดินเข้ามาหาเรา เราก็ต้องแบบว่า ต้องดูระยะครับว่าระยะในการโจมตีของมันเนี่ยประมาณไหน แล้วก็ลองลองกะดู อย่างผมเนี่ยผมลงก็แบบค่อนข้างที่จะคุ้นชินว่าโอเค monster ตัวเนี้ยระยะการโจมตีอาจจะเป็นระดับสี่ระดับห้าอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามที่จะเดินนะครับถอยหลังมาให้มันแบบมาอยู่ในระยะ อ่าตอนนี้นะฮะคนที่มาดูดนะฮะตอนนี้ก็เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบแปดนะครับแล้วก็ wave หน้าจะเป็น wave ที่สิบสี่ละก็ ถ้าใครที่มาดูดนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมด้วยอะไรอย่างนี้ก็คือ ผมก็ยังรับอ่ารับพาลงใจเขียวอยู่เรื่อยๆนะฮะถ้าเกิดใครสนใจทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับอย่างเช่นคนทำกิจกรรมก็บอกได้เลยว่าโอเคผมทำกิจกรรมนะเดี๋ยวผมจะพาลงแล้วก็จะพาไปเอ่อเป็น wave ที่สิบห้าให้ด้วยนะครับแต่อาจจะไม่เคลียร์นะเพราะว่าคือตรงๆว่าของผมตอนนี้ก็ยังไม่สามารถเคลียร์ wave ที่สิบห้าได้เนาะแต่ก็สามารถไปตีเพื่อที่จะเร่ง อี เอ็กซ์ พี อะครับให้คนที่มาดูดได้ อันนี้ก็ wave ที่สิบสี่แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า wave ที่สิบสี่นะฮะรอบนี้จะอัพอ่าคนที่มาดูดเนี่ยจะอัพเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับผมหรือเปล่า จริงๆก็ต้องขอขอบคุณมากนะคนนี้ก็มาดูดกับผมจริงๆค่อนข้างบ่อยละน่าจะหลายตัวแล้วแหละเท่าที่ผมจำได้ โอเคก็ค่อยๆตีกันไปนะฮะ wave ที่สิบสี่มันจะตีค่อนข้างง่ายเพราะว่า monster เนี่ยมันจะมาเป็นกระจุกกันได้ค่อนข้างง่ายฮะ โอ้มีตัวนู้นเดินเดินเดินหนี อ่ะพอเราตีตายแล้วเดี๋ยวมันก็จะเดินกลับมาเองเนี่ยเราก็ไม่ต้องแบบไปไล่ตามมันสักเท่าไหร่นะครับถอยหลังมาสักหน่อย ร้อยห้าสิบแปดโอเคเดี๋ยวผมแถมเป็น wave สิบห้าให้ด้วยนะครับ wave ที่สิบสี่นะฮะตัวสุดท้ายโอเคก็เคลียร์กันไปนะฮะแล้ว wave ที่สิบห้าเดี๋ยวผมสลับของอันนี้รอไว้เลยเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องใช้ออร่านะฮะในการสู้กับ wave ที่สิบห้า สำหรับ wave ที่สิบห้านี้เท่าที่ผมลองดูนะฮะในอาชีพ Raider เนี่ยก็มี trick เล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะฮะก็คือมายืนฝั่งทางเข้าเนี่ยใช่ไหมครับแล้วก็ เดินไปประมาณมุมทางซ้ายประมาณตรงนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวผมเตรียม buff เตรียมอะไรให้พร้อมก่อนโอเค ปุ๊บ เนี่ยประมาณเนี่ยคือเรายืนประมาณนี้แล้วก็รอให้มันเกิดเนี่ยแล้วก็เราก็เดินนะฮะไปทางนู้นปุ๊บแล้วก็เดินวนกลับมา มันก็จะลากมอนฝั่งนู้นนะครับผมมาได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เราก็กด buff นะฮะอัดมันเลย อ่ะสำหรับ wave ที่สิบห้านี่ผมยืนไม่ไหวเนาะก็อุ้ยกดผิด ก็ต้องใช้ buff มิดนะฮะในการยืน ก็ตีทำ damage นะฮะได้ประมาณหนึ่งคนที่มาดูดก็จะได้อ่า อี เอ็กซ์ พี ของ wave ที่สิบห้านะฮะเพิ่มขึ้นไปด้วยนะฮะอีกเล็กน้อย อาจจะยืนได้ไม่จบครับอย่างที่ผมบอกเพราะว่าของก็ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะฮะ ถ้าโดนซับหรือโดนไซเรนเนี่ยผมก็เรียบร้อยละ <laughs> อ่าประมาณเนี่ยปุ๊บตาย โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็อ่า อย่างที่บอกครับผมก็พามาลงแล้วก็ใครที่เอ่อทำ ทำกิจกรรมอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะติดต่อมาได้นะฮะก็ลงประมาณสองรอบครับหนึ่งร้อยสามสิบถึงเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะฮะก็สามารถ ลงแค่สองรอบครับเท่านั้นก็ได้แบบเป็นไอเทมของกิจกรรมนะครับผมไปได้เลยนะฮะก็ สำหรับวันนี้นะฮะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะไม่มากก็น้อยนะครับผมใครมีอะไรข้อสงสัยตรงไหนหรือว่ามีคำแนะนำชี้แนะตรงไหนสามารถที่จะคอมเมนต์เพื่อให้ให้คำแนะนำกับผมได้นะฮะใต้คลิปนี้เลยนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวกันไปก่อนนะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆคนนะครับที่รับชมและรับฟังแล้วก็ขอขอขอบคุณนะฮะลูกค้านะฮะทุกคนเลยนะฮะที่มา มาให้พาเกาะกงนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ